อ่ะ เอามาดูเนาะอ่ะนักเรียนเรามาดูในคลิปนี้ลูกมันจะเป็นในเรื่องของ conditional sentence หรือว่าเป็นในเรื่องของ if clause ถูกไหมครับน้องงาน ใคร ยังไม่ ส่งงานงานอะไรบ้าง Daily routine งานเดี่ยว โปสเตอร์ งานกลุ่ม งานคู่คำศัพท์ จัดการให้เรียบร้อยเลย คะแนนนะลูกนะ คะแนนหลังจากวันนี้ ถ้าภายในวันนี้ใครยังไม่ได้ส่งคะแนนอะไรที่เป็น ห้าสิบ คะแนนก่อน จะแก้ไม่ได้แล้วนะผิง แก้คะแนนไม่ได้แล้วนะ ห้าสิบ คะแนนแรกเหลือแต่ ห้าสิบ คะแนนหลังนะ อามาดู เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ con- conditional sentence สวยลักไส้ อ่าในเรื่องของ conditional sentence ในเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราได้ขึ้นไปม สาม เนี่ย เราก็จะได้ เรียนต่อกันเหมือนเดิม ถูกไหม อ่ะ เป็นในเรื่องของ conditional sentence เราจะเรียกง่ายๆว่าจะเรียกว่าเป็น if clause นั่นเองเนาะ conditional sentence เนี่ยก็คือ ก็คือเป็น if clause if clause ก็คือเป็นประโยคเงื่อนไขต่างๆ ถูกไหมลูก if clause คือจะเป็นประโยคเงื่อนไข โดยที่มันจะประกอบไปด้วยอนุอะไร อ่า ไม่ใช่อนุชา โดยประกอบไปด้วยอนุประโยคหรืออนุประโยคที่เราเรียกเนี่ยคือเป็นประโยคย่อยนะลูก มันจะประกอบด้วยประโยคย่อยสองส่วน หนึ่ง if clause ที่มันเป็นส่วนที่แสดงเงื่อนไขก็คือเป็น condition เนาะ ส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วย if กับส่วนที่สองเนี่ยมันจะเป็น อย่าอย่าเพิ่งง่วงลูก ส่วนที่สองมันจะเป็น main clause นั่นเอง main clause เนี่ยมันจะเป็นอะไร ถ้ามีส่วนที่เป็นเหตุมันก็ต้องเป็น ผลถูกไหมเป็นเหตุก็ต้องมีผลเนี่ยคู่กันเป็น cause เป็น effect นะลูก เป็นส่วนที่เป็นผลของเงื่อนไขเราจะเรียกว่าเป็น result ถูกไหมครับเนาะ แต่สมมุติว่าถ้าเราวางคำเชื่อม if ไว้ต้นประโยค เวลาเราวาง if ไว้ต้นประโยคจะต้องมี เครื่องหมาย คอมมาคั่นเสมอนะลูก จะต้องมีเครื่องหมายคอมมาคั่นเสมอ แต่ถ้าวาง if ไว้กลางประโยคเราไม่ต้องมีเครื่องหมายคอมมาเนาะ ผิง อ่ามาดูยกตัวอย่างเช่น อันนี้มองเห็นไหม ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า if you try if you try hard you will succeed แปลว่าอะไรลูก if ตัวนี้แปลว่าอ่ะเดี๋ยวซูมมองเห็นอ่ะ if ตัวนี้เนาะมันแปลว่า ถ้าถูกไหมถ้าคุณเนี่ย try hard แปลว่า try hard อ่าถ้าคุณเนี่ยพยายาม hard แปลว่า หนักนะ hard นี่จะแปลว่าแข็งก็ได้เนาะหรือว่าจะแปลว่าหนักก็ได้เนาะอ่ามันแปลได้หลายอย่างยากก็ได้นะ แต่ในที่นี้เนี่ยมันแปลว่าหนักถูกไหมถ้าคุณพยายามอย่างหนักเห็นไหมว่ามันขึ้นต้นด้วย if ขึ้นต้นด้วย if ตรงนี้แล้วมันก็ต้องมีขึ้น if ข้างหน้าต้องมีคอมมาถูกไหมถ้าไม่เขียนคอมมาไม่มีคอมมาคือศูนย์คะแนนทันทีเลยเนาะขึ้นต้นด้วย if มีคอมมาถ้าคุณพยายามหนักๆ you will คุณจะทำไม succeed เคยดูหนังเรื่อง succeed ไหมอ่าคุณจะประสบความสำเร็จเนาะเอออ่ะเพราะฉะนั้น if clause ก็คืออะไรลูก if clause ในที่นี้ก็คือเป็น ก็เขียนไปเลยว่า if you try hard อุ้ยเหมือนได้ยินเสียงเจไดอ่าต่อมา ถ้าเป็น main clause main clause หลักๆเลยก็จะแปลว่า you will suc suc อะไร ต่อมาถ้าเป็นข้างล่างล่ะ he would be in time if อะไรลูก if he hurry โดนในจดด้วยนะลูก พึ่งพึ่งนาตาลีอ่ะ ถ้าเป็น if เป็น if อ่ะเวลาเราสอนเราก็ต้องคิดว่ามีเพื่อนห้องสามอยู่ด้วย มีคนอื่นอยู่ด้วย เราก็เรียกชื่อเพื่อนด้วย เรียกชื่อคนไม่มาด้วย เรียมเรียมอ่ะถ้าเป็น if if ตัวนี้อยู่กลางประโยคไม่ต้องมีเครื่องหมาย ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีคอมมาถูกไหมเขาบอกว่า he would be in time if he hurry เขาทำไมอ่าเขาน่าจะมาทันเวลาเนาะถ้าเขาเนี่ยเร่งรีบนักเรียนเนี่ยน่าจะส่งงานได้ทันเวลาถ้านักเรียนรีบทำงานไม่มัวดองงานไว้ถูกไหม if clause if clause ตรงนี้คืออะไรลูก ตรงไหนนักเรียนก็ทำไมลูก เออ นักเรียนก็ลอกมาเลยว่าตรงนี้เป็นอะไร if เนเอ้ยน้ำอิงบอกนักเรียนต้องเขียน โอ้ตายแล้ว อันนี้ก็เป็นอะไร he would be in time อะไรหัวโต ต่อมา if clause เนี่ย หลักๆแล้วเนาะ อ๋อ อันนี้ใส่มา โอ้ใส่ไปเป็นหนึ่งสองสาม if clause เนี่ยเขาบอกว่า หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีออก หก แบบ อันเนี้ยเนี่ยเอาใส่มาให้แบบว่าเต็มที่เลยเนาะ เดี๋ยวตอนม สามเนี่ยจะได้เรียนน่าจะได้เรียนม สาม จะได้เรียน if clause น่าจะเป็นแค่ หนึ่ง สอง สาม เนาะ อันนี้ใส่มาเลยเต็มที่เพราะว่าเราเป็นห้องเด็ก ไอ อี พี เนาะห้องเด็กเก่งเด็กฉลาด ภาษาอังกฤษที่สุดเลย เนาะ อ่ะ แต่ก็ไม่เท่าสามทับสี่อ่ะ ต่อมา type ศูนย์ แบบที่เป็นอะไรลูก โอ้ย เป็นอะไร อ่ะ เธอลองถามครูแตงสิว่าสามทับสี่เทียบกับห้องนี้เป็นยังไง ครูแตงก็จะตอบเหมือนครูเนี่ยแหละ อ่ะ type ศูนย์คืออะไรลูก type ศูนย์ มันมีเริ่มแบบที่ศูนย์ ถ้าเป็นแบบที่ศูนย์ มันจะเรียกว่าเป็นโกชานั่งหน้ายังไม่จดอีก เป็นแบบที่ศูนย์จะเรียกว่าเป็น scientific facts นะลูก scientific facts คืออะไรลูก อะไรก็ตามที่มันเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ เช่นทำก๊อกน้ำพังอย่างเงี้ยเป็นความจริงเนาะ เป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์เนาะ เราจะใช้ในรูปแบบที่เป็น if บวกด้วย present อ่านักเรียน เรื่องที่สอนในอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง if clause จริงๆ ว่าจะสอนเรื่อง wish ด้วยเนาะ แต่ว่าไม่ทัน I wish I could พวกเนี้ย เรื่องที่สอนในเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่อยู่ในเรื่องที่มันจะขยับไปในไปในระดับสูงนิดนึงในเรื่องของ if clause ในเรื่องของ passive ตรงเนี้ยพื้นฐานเลยนักเรียนจะต้องได้ในเรื่องของ tense และโครงสร้างของ tense ทั้งหมด สิบสอง tense ถ้าไม่ได้ก็จะงงนะจ๊ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่จะยากขึ้นก็จะเป็นในเรื่องของที่เจอตอนม สาม แน่นอนเป็นในเรื่องของ reported speech อันนั้นก็จะต้องจำให้ได้เหมือนกันเนาะ อันเนี้ยแต่เรื่องนี้จะอยู่กลางๆ ไม่ได้ยากมาก if if คืออะไรลูก if ถูกไหมถ้ามันเป็นความถ้ามันเป็นแบบศูนย์ เป็นความจริงทางวิทย์ โครงสร้างก็จะต้องเป็น if บวก present คู่กับ present คำว่า if บวก present คู่กับ present ก็คืออะไรลูก present sim จำง่ายๆนะโครงสร้าง present present sim จะต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งถูกไหม verb ช่องที่หนึ่งในตัวนี้คือเป็น s หรือ es เนาะเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ ก็คือ if ice falls into water, it floats. แปลว่าอะไรลูก ถ้าน้ำแข็งเนี่ย มันตกไปในน้ำมันก็จะ เออ มันก็จะลอย ถูกไหมลูก อันนี้เป็นในโครงสร้าง present คู่กับ present present คู่ present จำว่าตรงนี้เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง จริง ๆ แล้วไม่ใช่ verb ช่องที่ หนึ่ง มันเป็น verb infinitive หรือเป็น verb ที่ไม่ผัน แต่ว่าในเนี้ยเราเรียกเข้าใจง่ายๆว่าเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ก็เป็น วี หนึ่ง กับ วี หนึ่ง นะลูก อ่า ก็เป็น fall กับเป็น float ถูกไหม ข้อต่อมาตัวอย่างต่อมา If you add ten to ten, you get twenty. ถ้าคุณเอา สิบ มาบวกกับ สิบ มันจะได้ ยี่สิบ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง ถูกไหม เออหมดบ่ายสอง ยี่สิบ ใช่ปะหรือบ่ายสอง ห้าสิบ เป๊ะบ่ายสองเป๊ะ โอเค you are ต่อมา you die if you don't eat ตัวนี้ก็เอา if มาอยู่ตรงกลาง มันไม่ได้ขึ้นต้นด้วย มันไม่ได้ขึ้นต้นด้วย if แล้วนะย้าย if อยู่ตรงกลางจริงๆเนี่ย ถ้าเรียนลงลึกไปอีกเนี่ย อันนี้กูเอามาใส่นิดนึง ถ้าเรียนลงลงลึกไปอีก มันจะมีการตัด มันจะมีการ inversion มันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบ มีย้ายนู่นย้ายนี่เนาะ แต่ว่าเห็นว่าอยู่ม สอง ยังไม่ได้เอามาเยอะมากเท่าไหร่ คุณจะตายถ้าคุณไม่ได้กิน ถูกไหม ถูกหรือผิด ถูก ต่อไปถ้าเป็นแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง เมื่อกี้แบบที่ ศูนย์ อันนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง จะเป็น imperative imperative คือเป็น ประโยคคำสั่ง Imperative เป็นประโยคคำสั่งโครงสร้างก็คือเป็น if บวก present sim แล้วบวกด้วย imperative มันจะเป็น วี หนึ่ง กับ วี หนึ่ง เหมือนกันแต่ วี หนึ่ง ในที่นี้จะเป็น วี หนึ่ง ที่รวมกับประโยคคำสั่งไม่ใช่เป็น วี หนึ่ง present คู่กับ present นะลูก If you are lonely, just call. วี หนึ่ง กับ วี หนึ่ง เออ ถ้าคุณเหงานะ คุณก็แค่โทรมาหาฉันสิ อะไรแบบนี้เนาะ ต่อมา หรือเราบอกว่า don't smoke a cigarette if you want to live. อย่าทำไมลูก อะไร smoke อ่ะ smoke เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย มาแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยนะยังอีก เดี๋ยวให้เก็บไว้ก่อนไหมอาร์ตไออาร์ตตัวก็มีคดีเข้าห้องปกครองไปแล้ว ให้จำ เดี๋ยวนะ อ่ะ Don't smoke a cigarette ทำไมลูก If you want to live อย่าสูบบุหรี่ถ้าคุณจะต้องการมีชีวิตอยู่เนาะ ต่อมา If your mother comes, tell her the truth. ถ้าแม่ถ้าแม่มาเนี่ยบอกความจริงแม่ไปเถอะว่าเราแบบทำอะไรกัน เออ ถ้าแม่มาบอกความจริงแม่เถอะอย่าโกหกแม่เลยเนาะ ต่อไปถ้าเป็นแบบที่หนึ่ง future possible future possible คืออะไรลูก อ่า future possible คือ อ่า ปปนอะไรลูก เป็นไปได้ในอนาคต ปปดนอนค เป็นไปได้ในอนาคต อ่าให้จำว่าปปดนอนคเนาะเป็นไปได้ในอนาคตจะเป็นในแบบที่หนึ่งณัฐพัฒน์โครงสร้างเช่น if บวก present sim แล้วตามด้วย future sim present sim เมื่อกี้ก็หลักๆเป็น วี หนึ่ง future sim โครงสร้างเป็น will shall ถูกไหม be going to บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งให้เราจำก็เป็น will บวก verb หนึ่งจำแบบง่ายๆอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้ เช่น if you eat a lot, you will be fat. ถ้าคุณกินมากคุณจะอ้วน ครูเนี่ยอ้วนมากเลย ครูอยากผอมอีกสักสิบโลอ้วนมาก My boyfriend ข้อที่สอง My boyfriend will leave me if I don't love him. แฟนผู้ชายของฉันเนี่ยมามี่แฟนผู้ชายของฉันเนี่ย will leave จะทิ้งฉัน อ่ะแฟนผู้ชายจะทิ้งฉันถ้าฉันไม่รักเขาถ้าฉันนอกใจไปมีคนอื่นเขาต้องทิ้งฉันแน่เลยแบบเนี้ยเนาะ
แฟนผู้ชายกับเพื่อนผู้ชายนี่มันเขียนต่างกันยังไงอะ
Friends ไง เออนี่ boyfriend ไงลูก ต่อไป If you go to school ถ้าคุณไปโรงเรียนคุณจะพบกับ เออ เพื่อนของคุณพบกับหมาอะไรล่ะ ถูกไหม ต่อมาถ้าเป็นในแบบที่ ถ้าเป็นในแบบที่สองคืออะไรลูกปปมดนปจบปปมดนปจบเป็นอะไรลูก เป็นไป ไม่ได้ ใน ปัจจุบัน แบบนี้เขาเรียกว่าเป็น present unreal ก็คือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่จริงเป็น present unreal นะลูก แต่ข้างบนเนี่ย เราเรียกว่าเป็น future possible เนาะเป็นเรื่องที่เกิดได้ใน อนาคต
ใช่มึงยังสตาร์ว่าเป็น
ปปมดนปจบ อ่ะต่อมาถ้าเป็น if บวก past sim บวก would วี หนึ่ง อันเนี้ย past sim ตัวเนี้ยก็จะเป็น verb ช่องที่ สอง ถูกไหมลูก ก็เท่ากับว่าเป็น วี สอง บวกด้วย would วี หนึ่ง เช่น ตัวเนี้ยส่วนมากอะเนาะมันก็ถ้ามันเป็น I เป็น I ตัวเนี้ยถ้าประธานตรงนี้เป็น I เป็น I ส่วนมากเป็น I อย่างเงี้ยหรือเป็นอะไรก็ตามทุกตัวเนี่ยมันจะใช้เป็น were ถ้าเป็น ในรูปแบบที่สองมันจะใช้เป็น were แล้วตามด้วย would แล้วเป็น would สามารถใช้เป็น would หรือว่าใช้เป็น could พวกนี้ก็ได้เนาะในการบวกที่ verb ช่องที่หนึ่งเช่น If I were rich I would buy a big house. ถ้าฉันรวยเนี่ยฉันจะซื้อ บ้านหลังใหญ่ให้เธออยู่เลยเนาะหรือ หรือ If she were beautiful she could be an actress. อ่าถูกไหม ถ้าผิงเนี่ยสวยเนี่ยนะผิงก็ไปเป็นดาราไปแล้วเนาะเป็นนักแสดงไปแล้ว ถูกไหมต่อไป If I were a cockroach I would fly to America. Cockroach แปลว่า เออแมลงสาบ
อ้วนแมงเต่าทองเหรอคะ
อ่าแมลงสาบตัวนี้บางทีเขาเรียกว่าเป็น พีเตอร์ก็ได้เนาะ ถ้าฉันเป็นแมลงสาบ ฉันจะบินไป อเมริกาเนาะอันเนี้ยมันจะพวกเนี้ยนะลูกจะเป็นการสมมุติในสิ่งที่มันทำไมลูกเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันแสดงว่าในปัจจุบันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เนาะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันหรือ ตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบัน ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบันถูกไหม เราจะใช้ were ถูกไหมลูก อ่าเราจำว่าเราจะใช้ were ถูกไหมเราจะใช้ were กับอะไรลูก were ใช้ were กับอะไร ใช้ were กับประธานทุกตัวโก โกโก จด ยุ่งอะไรอ่ะ ฮะ ก็ ต่อไปถ้าเป็นแบบที่สาม เสียงมันเข้านะกล้อง ต่อไปถ้าเป็น past unreal past unreal คืออะไรลูก มันจะอ่าเป็นอะไรก็ตามที่มันแก้ไขไม่ได้ในอดีต ก ข ม ด น อ ด แก้ไขไม่ได้ในอดีตซึ่งพี่ว่าว่ามันจะต้องจำว่าเป็น past unreal ก็คือว่าไม่จริงในอดีต แต่เมื่อกี้ present unreal ไม่จริงในปัจจุบันก็คือว่าตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันถูกไหม แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็น past unreal ก็คือทำไมลูก ตรงข้ามความจริงในอดีตถูกไหม ตรงข้ามความจริงในอดีตก็หมายความว่าอดีตมันจบไปแล้ว เออ ฉันเคยคบกับเธอ แต่ว่าตอนนี้ก็เลิกกันก็ได้จบไปแล้วเนาะ เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วถึงแม้ว่า เราก็คือแบบเหลือความสัมพันธ์ไว้เป็นแค่เพื่อนกันก็พอ
เป็นศัตรูอ่ะครูรอกัดอยู่ตลอดเวลา
อดีตจบไปแล้วถูกไหม เราจะใช้เป็น if past perfect กับเป็น would have done เวลาเป็น verb สาม ตรงนี้เขาจะแบบว่าส่วนมากเขาจะชอบเป็น would have done พวกอะไรเงี้ยเนาะ past perfect โครงสร้างก็คือ had บวก verb สาม นักเรียนจำโครงสร้างได้ไหมเนี่ย กับ would have done หมดบ่ายสองครับ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูก ห่วงตัวเองเถอะเนาะ ที่จะไม่ติดศูนย์เนี่ย เช่น if I if I hadn't left him we would have been together ถ้าฉันเนี่ยไม่ทิ้งเขาเนี่ย เราก็คงได้อยู่ด้วยกันไปแล้วทุกวันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยกันเนาะ หรือ if the student had worked hard they would have passed the test ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนส่งงานครบอะไรครบ นักเรียนก็คงจะสอบผ่านแล้วก็คงไม่ติดศูนย์แล้ว แสดงว่า แสดงว่านักเรียนติดศูนย์ไหมติดศูนย์เนาะ อันนี้ใช้เป็น if ตรงข้ามความจริงในอดีต คือมันจบไปแล้ว ทีนี้เราไฮไลท์นิดนึงว่า ถ้าเป็น วี หนึ่ง เนี่ย วี หนึ่ง ตัวนี้มันจะหมายถึงเป็น verb infinitive นะลูกเนาะ แต่ถ้ามันเป็น ถ้าเป็นในส่วนของนี่ถ้าเป็นในส่วนของ type สอง กับ type สาม เนี่ย เราสามารถใช้ should could might แทน would ได้ ทีนี้เรามาดูคำว่า unless unless ตัวนี้แปลว่า if not if not ตัวนี้แปลว่า ถ้าจุดๆๆไม่ ถูกไหม แปลว่าถ้าจุดๆๆๆๆ to ไม่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็มันก็จะแบบว่ามีเป็นเพลงทำนอง Happy Birthday อะไรเงี้ยร้องเป็นแบบว่าเป็น if อะไรเงี้ยเนาะเออก็จะร้องมา Happy Birthday to you ถูกไหมแล้วก็จะร้องเป็น If you leave me I will cry ถูกไหม If you left me I would die เออถูกไหมลูกเออถูกไหมลูก If you had If you had left my sweetheart I would have cried and died ก็จะเป็นทำนอง Happy Birthday แบบนี้เนาะก็ลองไปเปิดแล้วก็ลองร้องดู แต่ว่ามันต้องลองช้าๆ แล้วถ้ามันร้องไวๆ มันก็จะแบบว่างงๆ เห็นไหม ถ้าบอกว่าทำไม ดูจากอันนี้แล้ววิเคราะห์โครงสร้างประโยคได้ว่าอย่างไร If you leave me ถ้าคุณทิ้งฉัน ฉันก็จะร้องไห้เนาะ ตัวนี้จะเป็น verb ช่องที่หนึ่ง ตัวนี้จะเป็น will แล้วบวกด้วย verb ช่องหนึ่ง ให้จำอย่างนี้ก็คือ ก็คือจำเป็นแบบนี้ไปร้องเพลงเป็นแบบนี้ไปแล้วก็จำโครงสร้างไป มันก็จะจำโครงสร้างได้ทั้งหมด สาม ต่อไป if you left me ถ้าคุณทิ้งฉัน อันนี้เป็นอดีตแล้ว ถ้าทิ้งฉัน ฉันก็จะตาย ถูกไหมเออ ถ้าทิ้งไปฉันก็จะตาย ต่อไป if you had left my sweetheart ตัวนี้เป็นส่วนขยาย ถ้าคุณ had left เป็น had บวก verb ช่องที่ สาม ถ้าคุณทิ้งฉันไปนะ my sweetheart แบบที่รักของฉันหวานใจของฉันเนี่ย ฉันก็คงทั้งร้องไห้แล้วก็คงทั้งตาย อันแรกเนี่ย ประโยคแรกเนี่ยมันเป็นแค่ร้องไห้ ประโยคที่สองตาย แต่ถ้าเป็นในประโยคที่สามมันก็ทั้งร้องไห้แล้วก็ทั้งตายถูกไหมเย่อะไรกัน นี่ก็เลยจำไว้ถูกไหมเออ If you leave me I will cry If you left me I will die ถูกไหมลูก ตรงนี้จริงๆมันเป็นขยายขึ้นมา If you had อะไรลูก If you had left my sweetheart I would have cried and died ถูกไหมมันก็จะเป็น Happy Birthday เนาะเดี๋ยวมสามก็อาจจะได้เจอ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดทำได้ไหม จะทำเองหรือให้พาทำเหลืออีกห้านาทีกล้องบอกว่าให้เลิกเลย อ่ะ
กูยังไม่ได้พูดหาอะไรเลยเนี่ย
กล้อง
กูขอ ประท้วงหน่อยเถอะ
shut up shut up
อีเหี้ย
อ่า Complete the sentences with all type of conditional ข้อหนึ่งอ่ะเรียกตอบดีไหมข้อหนึ่งโกโกข้อหนึ่งตอบเลยลูก ข้อที่หนึ่ง if you เขาให้คำในวงเล็บมาถูกไหมลูก เราก็สามารถใช้คำในวงเล็บเนี่ย มาเติมมาเขียนหรืออะไรเงี้ยได้เนาะ if you อะไรจุดจุด ice ถ้าคุณอะไรน้ำแข็งเร็วๆใกล้จะหมดเวลาแล้วต้องรีบไม่งั้นที่เหลือ ไม่ทันไปทำเองเนาะถ้าคุณอะไรน้ำแข็ง it melts เออ if you heat ถ้าคุณให้ความร้อนน้ำแข็งมันจะ melt แปลว่าละลายถูกไหมลูก ข้อที่สอง we จุดจุด plenty of time to finish the project ทำไมลูก before dinner ten o'clock เป็น will have ต่อไปข้อที่สาม if you were here ถ้าเขาเนี่ยอยู่กับฉันที่นี่เขาจุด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  about it would สิลูก would tell V สอง would V หนึ่งถูกไหมดูโครงสร้างก็ได้ ต่อไปข้อที่สี่ If she had found the right buyer ตัวนี้ had found ถูกไหมเป็น had บวกใน verb ช่องที่ สามคำว่า had บวก verb สาม ตัวนี้ก็ต้องเป็น she อะไร sell would have sold เห็นไหมว่ามันจะต้องได้ทั้ง tense และได้ทั้งกริยา สาม ช่อง would have sell ไม่ได้ would have sold ต่อไปข้อที่ ห้า มี if และมีวงเล็บ if he จุดๆ his car last years he จุดๆ a lot of profits right now ถ้าเขาทำไมรถเขาจะได้ profit ตัวนี้แปลว่ากำไร จะได้กำไรก็ต้องเป็น had sold ถูกไหม he would make ถูกไหมลูก ข้อที่ หก Should he be extravagant he จุดๆ financial problem ต้องเป็นอะไรลูก will have ต่อไปในข้อที่ เจ็ด Were the rain it were the rain to continue more landslide ถ้าฝนเนี่ยมันยังตกอย่าง continue ต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำไม would occur ต่อไปข้อ แปด Had it not been the rain we จะจุดปิกนิกอะไรลูก ถ้าฝนเนี่ยมันไม่ตกเราก็ควรคงที่จะได้ไปปิกนิกแล้วแสดงว่าฝนมันตกถูกไหมและเราไม่ได้ไป would have gone ข้อที่ เก้า if he you could understand จะเข้าใจเขา Didn't speak ถูกไหมข้อที่สิบ I would go to the beach this weekend if I had time. ข้อที่ สิบเอ็ด I would not listen to him if I were if I were อุ้ยอุ้ยข้อนี้มันใส่ ข้อนี้จริง ๆ ไม่มี were นะ ข้อนี้เป็น were นะลูกตัด were ออก สิบสอง provide Kevin ต้องเป็นอะไรลูก The time and the money he would travel around the world ต้องเป็น had สิบสาม Supposing no one, what would you do with all the food you prepare? ต้องเป็น came come came come นะลูกไม่ใช่ come cam come ไม่ได้เนาะสิบสี่ If the government transfer television station to the Mass Media Organization of Thailand, the worker อะไรลูก protest แปลว่าประท้วง มีการประท้วงกันเกิดขึ้น ต้องเป็น would have protest
ครับหมดเวลาแล้วครับ
เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้นักเรียน ชีตในเรื่องของนักเรียนชีตในเรื่องของ helping verb อีกชีตหนึ่งไปเรียนในคลิปนะลูก แล้วสัปดาห์หน้า อ่ะ เราจะต้องไปเรียนในคลิป สอง เรื่องนะ เราจะไม่ได้เจอกันแล้วจะเป็นในส่วน modal กับเป็นในส่วนของ passive ถูกกระทำนะลูกเนาะ